เขาไม่ทราบหรอกยายแตงโมว่าเขาเอาเวลาจริงขึ้นมาพูดมันจะไปทับอะไรของเขาไปทำให้ใครหนักหัวใครตัวนั้นก็ เขาไม่สนใจครับเขาพูดตามความจริงอย่างนั้นครับ แล้วก็เวลาตัวนี้ก็มันสอดคล้องกับที่น้องเบนซ์เขาก็พูดครับ น้องเบนซ์ก็เดินตามหาด้วยกับ แก๊งจำปาครับว่ามาดูโทรศัพท์แล้วกดดูในโทรศัพท์มัน 9:10 น.แล้วเขาเดินตามหาจนเหนื่อยแล้ว กลับมานั่งในตะแคร่ครับ
ในเมื่อนายสมบัติเอาเรื่องนางแตงโมเวลาที่นางแตงโมไปเบิกความเนี่ยออกมาพูดอีก ดิฉันก็จะออกมาพูดอีกครั้งว่า ความจริงของนางแตงโมคืออะไรกันแน่ 9:30 หรือ 8:30 คุณบอกว่านางแตงโมพูดความจริงเขาไม่ได้สนใจหรอกว่า จะไปทำให้ใครเสียผลประโยชน์จะไปหนักหัวใคร ต้องถามว่าแล้วความจริงของนางแตงโมที่นายสมบัติพูดถึงคืออันไหน ให้การไว้สองแบบหมายความว่าอย่างไร แล้วประกาศว่า เปลี่ยนข้างย้ายข้างหมายความว่าอย่างไร อันไหนคือความจริงของนางแตงโม แล้วคุณเป็นพ่อของเบนซ์ของน้องเบนซ์ที่คุณบอกว่าน้องเบนซ์เคยเล่า สอดคล้องกับนางแตงโมความจริงของนางแตงโมสอดคล้องกับของน้องเบนซ์ลูกสาวคุณ ว่าไปเดินหากับแก๊งจำปาหลายรอบ จนเหนื่อยแล้วกลับมานั่งที่ตะแคร่ ดูเวลา ว่า 9:10 น.คุณเป็นพ่อเด็กคุณเอาเด็กออกมาพูดเองนะว่าลูกคุณพูดอย่างนี้ถามว่าลูกคุณได้ไปให้การกับตำรวจหรือเปล่าล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าความจริงจากน้องเบ้นลูกสาวคุณตรงกับของนางแตงโม น้องเบ้นควรจะขึ้นเป็นพยานฝ่ายจำเลยและขึ้นไปเบิกความว่าได้เดินตามหากับกลุ่มเด็กจำปาแก๊งจำปา กลับมานั่งที่ตะแคร่แล้วเปิดนาฬิกาดูเป็นเวลา 9:10 น.ให้ลูกสาวคุณขึ้นเบิกความแบบนี้ไหมบนศาลน่ะ ทำไมไม่ให้ทางทนายจำเลยเรียกขึ้น ถ้าลูกสาวคุณ เคยให้การไว้แบบนี้จริง ทำไมไม่ถูกเรียกเป็นพยาน ทำไมไม่ได้ไป เข้าเครื่องจับเท็จ คุณรีบบอกให้ทนายจำเลยเนี่ยมาเอาลูกสาวคุณไปขึ้นเบิกความเลยนะ ว่าดูนาฬิกาหลังจากเดินหาจนเหนื่อยแล้วเป็นเวลา 9:10 น.จะได้สอดคล้องกับปากคำของนางแตงโมจำเลยจะได้ประโยชน์รีบเลยนะคะ แล้วทางฝ่ายโจทก์เวลาเขาซักค้านเขาจะได้เอาคลิป2คลิป ที่ย่าอาชิไปสัมภาษณ์น้องเบ้นน่ะ แล้วน้องเบ้นก็บอกเองว่าไม่ได้ดูเวลาประมาณเอาไม่ได้ดูเวลาเลยแต่คุณเป็นพ่อเด็กคุณบอกว่าลูกคุณพูดแบบนี้ ตกลงใครโกหก น้องเบ้น หรือพ่อสมบัติใครโกหก เพราะว่าถ้าลูกคุณพูดความจริงแบบนี้ได้เคยให้การไว้แล้วด้วยแบบนี้ สมควรอย่างยิ่งที่ฝ่ายจำเลยจะเอาขึ้นเบิกความ เป็นพยานให้สอดคล้องกับนางแตงโม เพราะปากของนางแตงโม 8:30ว่าเห็น น้องสดิ้ง เดินตามหาน้องชมพู่เนี่ยมันไปขัดกับอีกสองปากของนายแต่ และนางมิน แล้วก็ขัดกับเวลา ที่แม่โทรศัพท์มาสั่งให้ลูกสาว ไปซื้อน้ำแข็ง ขัดกับเวลาการใช้โน้ตบุ๊ก ของน้องชมพู่ เดี๋ยวพอทนายเขาออกจากศาลมาคุณรีบไปบอกจำเลยเลยนะ ว่าน้องเบ้นลูกสาวคุณน่ะ ให้การกับตำรวจไว้แบบนี้ ว่าเดินตามหาหลายรอบจนเหนื่อยมานั่งตะแคร่ หยิบนาฬิกาขึ้นมาดูเห็นว่าเป็นเวลา 9:10 น.คุณจะต้องให้ลูกสาวคุณขึ้นเบิกความช่วยจำเลยให้ได้นะเพราะมันจะสอดคล้องกับนางแตงโม คุณผู้เป็นพ่อ กล้าหรือเปล่า กล้าส่งลูกขึ้นไปเบิกความแบบที่คุณพูดหรือเปล่า ระวังนะจะกลายเป็นเรื่องพ่อส่งลูกเข้าคุก เพราะเบิกความเท็จ ระวัง โอมเพียงใครกดไลค์กดสับตะไคร้คิดอะไรขอให้สมหวังอยากขี้ได้ขี้อยากเยี่ยวได้เยี่ยวแต่ขออย่างเดียว อย่าไปเยี่ยวกลางบ้านแม่ยาย